สวัสดีทุกคนกันด้วยครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยคลิปนี้อยู่กับเกม Color Shot นั่นเอง หลังจากที่เราเล่นไปนะครับ เราก็สะสมเหรียญไปแล้วนะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เหรียญนะครับ ก็ถึงการถอนขั้นต่ำแล้วแหละนะครับ แต่เราจะยังไม่ถอนนะครับ ซึ่งในคลิปนี้เราจะมาดูกันดีกว่านะครับสำหรับหีบสมบัติของเรานะครับ ที่เรามีอยู่ เก้า ชิ้นทุกคน ซึ่งการสุ่มของเรานะครับ เราจะพยายามสุ่มให้ได้ หลอดทดลองนะครับที่เป็นสีฟ้าเพื่อใช้ในการอัพการถอนนั่นเองสำหรับใครนะครับที่สงสัยนะครับ ผมถอนไปเท่าไหร่กันแล้วนะครับสำหรับประวัติการถอนของผม ผมถอนไปล่าสุดนะครับ ตั้งแต่วันที่ ห้า เดือนมกรานะครับ ก็ประมาณ ยี่สิบ วันที่แล้วนะครับเฮ้ยถึงไหมไม่ถึง สิบแปด วันที่แล้วนะทุกคนถอนไปอยู่ที่ สองจุดสองห้า บาทนะทุกคนในคลิปนี้เราจะมาดูแล้วกัน ซึ่งการหาหีบสมบัติตรงนี้นะครับสำหรับใครที่สงสัยนะครับ การหาหีบสมบัติหาจากไหนได้บ้างครับ วิธีการหานะครับก็กดคลิกมาที่ตรงนี้นะครับ เป็นภารกิจรายวันนะครับ กดคลิกเข้ามาตรงนี้ได้เลยนะ เพื่อทำการเช็คดูว่าเรามีสิทธิ์ไหมนะทุกคน การสุ่มในแต่ละครั้งนะครับ สูงสุดนะครับต่อวันสามารถสุ่มได้ สาม ครั้งต่อวันนะครับ และการหาหลอดทดลองนะครับ ตัวแรกนะครับจะได้จากการดูวิดีโอเลยง่ายสุดแล้วนะครับ ได้จากการดูวิดีโอ ตัวที่สองนะครับได้จากการรวบรวมขวดนะครับ โดยการเล่นนั่นเองอ่ะเดี๋ยวมาลองดูแล้วกันนะครับ เราจะมาเล่นลองดูแล้วกันสะสมนะฮะทุกคนโดยการรวบรวมขวดนั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่า เราจะทำได้ไหมนะครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับเราจะมาสุ่มลองดูนะครับว่าการสุ่มของเรานะครับจะมีโอกาสนะครับที่จะสามารถสุ่มได้หลอดทดลองสีฟ้าไหมนะครับ เราอยากได้หลอดทดลองสีฟ้านะครับ เพื่อทำการอัพนะครับสำหรับตัวเงินให้เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าจะสามารถทำได้ไหม เดี๋ยวเราทยอยรวบรวม ตังกันก่อนนะ กี่หลอดแล้วทุกคนอ่ะเดี๋ยวมาดูนะ กดคลิกถัดไปนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คดูนะ ตอนนี้ผ่านกี่หลอดแล้ว เห็นไหมทุกคน เราเล่นประมาณครั้งเดียวเองนะครับ ประมาณหนึ่งครั้งนะครับ เราก็ได้อยู่ที่ เก้า ครั้งแล้วเหลืออีกหนึ่งครั้งทุกคนเหลืออีกหนึ่งครั้งนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าเราจะทำได้ไหมนะครับ เราจะผ่านด่านได้ไหม เราเดินผิดสูตรไหมเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องมาเช็คดูอีกรอบหนึ่งนะ โอ้โห เอาออกไงเนี่ยทุกคน สีฟ้าได้ไหม ไม่ได้นะ ทำได้ไหมอ่าทำได้แล้วนะทุกคน เรารวบรวมขวดไปแล้วสองชิ้นนะ ถึงเราจะไม่ผ่านด่านก็ตามนะครับ สำหรับการคลิกรับกดคลิกรับไปได้เลยทุกคนเห็นไหม เราก็จะได้รับ หีบสมบัติกลับมาเพื่อทำการสุ่ม ต่อมานะครับในครั้งที่สองของเรานะครับ เราจะทำการดูวิดีโอนั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาดูวิดีโอสักหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อให้ได้หีบสมบัติในคลิปนี้เราจะมาสุ่มนะทุกคนภาวนาให้ได้หลอดทดลองสีฟ้านะ เพื่อจะทำการอัพให้ได้เงินเยอะๆ เพิ่มอัตราการถอนของเราได้นะ สำหรับเกมนี้นะครับ ผมก็สะสมไปประมาณ สาม วันนะ สาม วันนะครับ กว่าจะสามารถสะสมได้ประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด ครั้งแบบนี้นะครับ ก็ใช้ระยะเวลาพอสมควรอยู่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับ ว่าเราจะสามารถสุ่มได้ไหม เดี๋ยวเรากดคลิกกาออกกันก่อนนะ หาปุ่มกาออกของเรากันดีกว่า อ่า ได้มาแล้วนะครับ สำหรับ หีบสมบัติของเรา ตอนนี้นะครับเรามีหีบสมบัติอยู่ที่ สิบเอ็ด ชิ้นนะครับ ตอนนี้เรามีหีบสมบัติ สิบเอ็ด ชิ้น ส่วนหลอดทดลองนี่ ตอนนี้เรามีอยู่แค่ สอง ชิ้นทุกคน อ่า เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับ ว่าจะสุ่มได้เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวมาสุ่มกันดีกว่านะครับ มี สิบเอ็ด ชิ้นทุกคน เดี๋ยวมาดูกันนะครับ รอบที่หนึ่งนะครับ มาสุ่มดิ อ่า ได้หลอดทดลองนะครับ รอบที่สองนะครับ รอบที่สองมาดูซิ ได้ไหม ได้เป็นเงินนะ รอบที่สาม เงินเหมือนเดิม โอ้โห จะแจกผมไหมเนี่ย เงินเหมือนเดิม ของเฮ้ย เอา จะแจกไหมเนี่ย โอ้โห ได้แต่เงินไว้ทุกคน ไม่ได้อะทุกคน ได้แค่ หลอดทดลอง สองชิ้นนะครับ แล้วก็ถอนของเรานั่นเองก็จะมีอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนั่นเอง ซึ่งการถอนของเราในคลิปหน้านะครับ เราจะมาถอนลองดู แล้วก็เราจะใช้นะครับสำหรับ หลอดทดลองสีฟ้าของเรากันดีกว่าว่าเราจะมีโอกาสที่จะสามารถถอนได้เพิ่มขึ้นหรือเปล่านะสำหรับใครที่สงสัยสำหรับการหาหลอดทดลองเพื่อทำการอัพการถอนของเราก็การหาจะประมาณนี้นะครับรอติดตาม อี พี หน้าแล้วกันเดี๋ยวจะมาถอนให้ดูนะว่ายังสามารถถอนเงินเข้า truemoney wallet ได้หรือเปล่าเจอกันคลิปหน้า อี พี นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ